สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการเสน่ห์ไทยแท้ by แม่พลอย คุณผู้ชมคะเพื่อนบ้านของไทยเราเนี่ยนะคะมีตั้งหลายประเทศแต่มักจะมีอาหารที่มาจากประเทศใกล้เคียงอยู่แค่สองประเทศเท่านั้นนะคะที่คนไทยเนี่ยนิยมรับประทานค่ะนั่นก็คืออาหารลาวนะคะแล้วก็อาหารเวียดนามวันนี้นะคะเราจะไปดูที่ว่าอาหารเวียดนามเนี่ยทำไมเขาถึงทำให้คนเวียดนามหรือสาวเวียดนามเนี่ยมีผิวสวยกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขารับประทานผักเยอะจริงไหมคะคุณผู้ชมแต่วันนี้เราจะเลือกอาหารเวียดนามสองเมนูที่ไม่มีผักสีเขียวเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอร่อยอร่อยเก๋ไก๋มาทำให้คุณผู้ชมลองรับประทานกันดูค่ะแต่ก่อนอื่นไหนๆจะไปเวียดนามกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคงเคยรับประทานแป้งนะคะแป้งปอเปี๊ยะที่มาห่อแหนมเนืองหรือว่ามาทำปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอดกันแล้ววันนี้ไปรู้จักกันดีกว่าค่ะว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็มีต้นกำเนิดมาอย่างไร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วง Enchanting Knowledge กับฮันนี่ค่ะ คราวก่อนพาคุณผู้ชมไปค้นหาประวัติต้นกำเนิดของปอเปี๊ยะที่เป็นการนำแผ่นแป้งมาห่อผักรับประทานนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็จัดเป็นอาหารยอดฮิตของหลาย ๆ ประเทศ แต่ถึงแม้ว่าจีนจะเป็นแหล่งแรกของโลกที่นำเอาแผ่นแป้งมาห่อผักรับประทานกัน แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งประเทศค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นชาติแรกที่คิดค้นการใช้แผ่นแป้งมาห่ออาหาร แต่ก็เป็นชาติที่นิยมนำเอาแผ่นแป้งมาห่ออาหารกินมากที่สุดในโลกนะคะ เรียกว่ากินแผ่นแป้งแทนข้าวกันเลยก็ว่าได้ ซึ่งประเทศนี้ก็คือเวียดนามนั่นเองค่ะ แผ่นแป้งเวียดนามจะแตกต่างจากแผ่นแป้งของจีน ตรงที่แผ่นแป้งเวียดนามนั้นจะใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นหลักในการทำค่ะ โดยแบบดั้งเดิมนั้นจะใช้แป้งข้าวเจ้าผสมน้ำและเกลือเท่านั้น แล้วนำมาตากแห้ง แผ่นแป้งจึงหนาและแตกง่าย ก่อนใช้ต้องแช่ในน้ำอุ่นให้อ่อนตัวนะคะ ต่อมามีการผสมแป้งมันสำปะหลังเข้าไปทำให้ได้แผ่นแป้งที่บาง เหนียวและใสมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันแผ่นแป้งเวียดนามก็จะเป็นแบบผสมแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งก็จะมีแบบบาง หนาแตกต่างกันไปนะคะ แบบบางจะสามารถห่อปอเปี๊ยะได้เลย โดยไม่ต้องลูบน้ำเหมือนแผ่นหนาค่ะ คุณผู้ชมครับแผ่นแป้งของเวียดนามส่วนใหญ่จะเป็นแบบแห้งๆนะคะทำให้เก็บได้นาน แต่ก็มีแป้งสดที่แห้งหมาดๆขายอีกด้วย แล้วก็สามารถเก็บได้ไม่กี่วันเท่านั้นค่ะสำหรับชื่อเรียกแผ่นแป้งเวียดนามก็เรียกแตกต่างกันออกไปนะคะ โดยภาษาอังกฤษเรียกว่า rice paper ส่วนในภาษาไทยนั้นจะเรียกแผ่นหรือว่าใบเมี่ยง ภาษาลาวนะคะเขาเรียกแผ่นแป้งเวียดนามนี้ว่ากะยอค่ะ ส่วนเวียดนามถิ่นกำเนิดก็เรียกแผ่นแป้งนี้ว่าบันจางค่ะ ซึ่งบันจางนี้ก็ยังแบ่งออกเป็น สอง ประเภทอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือบันจางกวน คือแผ่นแป้งห่อปอเปี๊ยะหรือผัก ส่วนบันจางเนื้องนะคะ ซึ่งหมายถึงข้าวเกรียบก็จะมีการเรียกผิดๆถูกๆไปบ้าง ดังนั้นนะคะ หากพูดสั้นๆ เพียงบันจางก็หมายถึงแผ่นเมี่ยง แต่บางทีคนเวียดนามก็เรียกว่าบันดาแนม หรือว่าแผ่นแป้งห่อแหนมนั่นเองค่ะ นอกจากแผ่นแป้งเวียดนามจะนำมาทำเป็นปอเปี๊ยะสดและปอเปี๊ยะทอดแล้ว แผ่นแป้งเวียดนามยังนำมาห่อกับข้าวจำพวกเนื้อสัตว์ร่วมกับผัก จิ้มน้ำจิ้มกิน ซึ่งกับข้าวที่ต้องห่อแผ่นเมี่ยงนี้ที่รู้จักแพร่หลายอย่างกว้างขวางก็ได้แก่แหนมเหนือง หรือที่คนไทยเรียกว่าแหนมเนือง แหนมโง้ย ซึ่งเป็นเนื้อบดปิ้ง จ่าวโตมหรือกุ้งพันอ้อย บันทิดเนื้อง หรือเมี่ยงเนื้อย่าง และก้าฮับ หรือปลานึ่งเป็นต้นค่ะ นอกจากอาหารต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นนะคะ แผ่นแป้งเวียดนามก็ยังสามารถห่อเป็นเมี่ยงรับประทานกับกับข้าวอื่นๆได้อีกด้วย แม้แต่ผักอย่างเดียวก็สามารถห่อเป็นเมี่ยงได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากๆสำหรับผู้ที่รักสุขภาพอีกด้วยค่ะ อาหารเวียดนามจึงได้ชื่อว่าเป็นอาหารสุขภาพ healthy food นะคะ เพราะนอกจากเนื้อสัตว์แล้วก็ยังมีผักสดร่วมแจมอยู่ด้วยค่ะ คุณผู้ชมได้ทราบเรื่องราวของแผ่นแป้งเวียดนามกันไปแล้วนะคะ วันนี้พี่ป้อก็มีความอร่อยแบบเวียดนามที่เพิ่มเติมกลิ่นอายความเป็นไทยลงไปด้วยนะคะ เมนูนี้จะอร่อยและน่ารับประทานขนาดไหน ติดตามกันได้ในช่วงเติมเสน่ห์อาหารไทยค่ะสำหรับวันนี้ฮันนี่ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับอาหารเวียดนามที่เราจะมาเติมเสน่ห์วันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมอาจจะแปลกตานิดนึงเพราะว่ามองดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะมีผักเขียวๆเหมือนที่เรารับประทานกันเพราะว่าเมนูสองเมนูที่เราเลือกมาวันนี้เนี่ยจะเป็นไข่พะโล้นะคะแล้วก็เมนูกุ้งย่างฟังดูแล้วเอ๊ะมันจะเป็นเวียดนามยังไงเอ่ยเพราะว่าไม่เห็นมีผักแหนมเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีผักอยู่ในตัวมีเครื่องเคียงที่รับประทานด้วยนะคะเวียดนามเนี่ยจริงๆแล้วชอบรับประทานอาหารแล้วก็ใส่ผักเข้าไปจะได้มีประโยชน์สาวเขาถึงได้สวยนะคะผิวสวยจริงๆสาวเวียดนาม
Se han burlado de la migra, cruzando sus cargamentos en fronteras y condados, no respetan reglamentos. Que vivan los de Guerrero y también de Michoacán. Arriba mi Sinaloa, mi Jalisco y muchos más. La mafia está de moda, es cuento de no acabar.
ส่วนผสมของเอ่อไข่พะโล้ของเราวันนี้นะคะที่แปลกจากไข่พะโล้ของไทยเนี่ยก็คือน้ำมะพร้าวค่ะวิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมเราจะนำหม้อนะคะตั้งบนเตาเราจะมีนี่ค่ะหมูสามชั้นเต้าหู้นะคะแล้วก็น้ำมะพร้าวเสร็จแล้วเราจะมีไข่นกกระทาคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าชาวเกาะเขาใส่เป็นกระป๋องมาให้เรียบร้อยต้มสุกแล้วด้วยแล้วก็มีหน่อไม้ที่หั่นฝอยนะคะถ้าไม่ชอบแบบหั่นฝอยก็ซื้อแบบที่มันเป็นหัวใหญ่ๆแล้วก็มาสลัดก็ได้ค่ะของชาวเกาะก็จะมีเหมือนกันแต่วันนี้เราจะใช้หั่นฝอยนะคะก่อนอื่นนะคะคุณผู้ชมก็จะนำหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้นะคะเป็นเต๋าแต่ว่าไม่ควรจะหนามากนะคะจะได้เคี่ยวไม่ต้องช้านักเราจะลงไปคั่วในหม้อนะคะ หรือกระทะที่ลึกๆก็ได้ค่ะ แปลกนะคะคุณผู้ชมหมูเนี่ยพอลงไปในกระทะโดนความร้อนปั๊บเดียวหอมเลยเหมือนเนื้อเนื้อหมูเนื้อแกะนะคะเหมือนกันจะมีกลิ่นหอม เมื่อหมูสามชั้นเริ่มเปลี่ยนสีคุณผู้ชมก็จะนำน้ำมะพร้าวชาวเกาะเนี่ยใส่ลงไปประมาณ หนึ่งกระป๋องก่อนเลยนะคะเราจะใช้ทั้งหมดเนี่ยสามกระป๋อง แล้วก็ ทำไฟให้มันเริ่มร้อนขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะหันมา ผงพะโล้ของ Mae Ploy นี่นะคะคุณผู้ชมก็คือ Five Spice เนี่ยจะมีรสชาติเข้มข้นมากเลยคุณผู้ชมจะใช้ ประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนก็พอนะคะช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่รากผักชีเพื่อเพิ่มความหอมนะคะความหอมของผักชีเนี่ย จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณผู้ชมเนี่ยทุบมัน เล็กน้อยนะคะเรียงลงไป พริกไทยประมาณสักสิบห้าเม็ดก็ได้เพราะว่าในตัวของผงพะโล้ Mae Ploy ก็จะมีอยู่แล้วนะคะแต่เราต้องการความเข้มข้นนิดนึงก็จะใส่เพิ่ม กระเทียมทุบ พอมันเริ่มเดือดนะคะเราก็จะนำน้ำมะพร้าวชาวเกาะที่เหลือใส่ลงไปให้หมด คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะนำไข่นกกระทานะคะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบไข่นกกระทาจะใช้ไข่ต้มธรรมดาก็ได้คราวนี้เราก็จะใส่ไข่นกกระทาลงไปเลย หน่อไม้กระป๋อง
La mafia está de moda, es cuento de no acabar.
เสร็จแล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ทอดนะคะ คุณผู้ชมก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกนะคะ อันนี้เป็นพามชูการ์หรือว่าน้ำตาล
La justicia los persigue, dicen que son asesinos. Ellos nomás se defienden.
ใส่น้ำปลาลงไปสักสามช้อนโต๊ะก่อนนะคะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถเติมซีอิ๊วขาวแล้วก็ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำด้วยก็ได้เพื่อให้สีมัน เข้มข้นขึ้นนะคะซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊ว หวานหรือซีอิ๊วดำเล็กน้อยค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะสีมันสวยดีแล้วก็มันจะมีรสชาติที่ เค็มๆแล้วก็หวานๆเพิ่มขึ้นนะคะ
Los verdes, esa es la pura verdad. Que vivan los de Guerrero.
ในขณะที่ไข่พะโล้ของเรานะคะก็จะเดือดปุดๆเสร็จแล้วเราจะหันมาทำคล้ายๆกับอาจาดบ้านเรานะคะของเวียดนามเนี่ยเขาก็จะนิยมรับประทานเจ้าตัวไข่พะโล้เนี่ยกับถั่วงอกวันนี้เราก็เลยจะนำน้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็นี่ค่ะน้ำจิ้มไก่ นะคะมาผสมกันแล้วก็คลุกเคล้ามันจะกลายเป็นอาจาดที่อร่อยอร่อยทีเดียวค่ะเราจะใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณ สามช้อนโต๊ะ เกลือป่นนะคะประมาณ หนึ่งช้อนชา
La mafia está de
แล้วก็น้ำจิ้มไก่ของ Mae Ploy เขย่าซะก่อนนะคะ น้ำจิ้มไก่เนี่ยก็จะมีสีสันมีพริกมีกระเทียม มีน้ำตาลให้เราบ้างแล้ว เราก็จะใส่น้ำจิ้มไก่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ
Hay hombres inteligentes que no se
คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำนี่ค่ะ ถั่วงอก
Tienen valor y talento.
ลงไป คลุกเคล้า
Se han burlado de
ให้ถั่วงอกเนี่ยมันได้ชุ่มน้ำนะคะ น้ำส้มแล้วก็พริกของเราให้ทั่ว เสร็จแล้วเราจะใช้พริกชี้ฟ้าฝอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมเนี่ยผสมลงไปด้วยเหลือไว้นิดนึงสำหรับแต่งหน้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำชามนะคะมาเตรียมใส่ไว้เลย
Arriba mi Sinaloa, mi Jalisco y muchos más. La mafia está de moda, es cuento
ถ้าคุณผู้ชมนะคะต้องการจะให้มันสุกเร็วๆเนี่ยก็ปิดฝาแล้วก็เดือดปุดๆนะคะ มันก็จะเข้าเนื้อเร็วขึ้น ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์ แล้วคุณผู้ชมก็ตักใส่ชามได้เลย
La justicia los persigue, dicen que son asesinos. Ellos no más
ผักชีโรยหน้านิดหน่อยนะคะ พร้อมแล้วคุณผู้ชม ตักข้าวสวยร้อนๆค่ะ แล้วก็รับประทานกับอาจาดถั่วงอกนะคะ แบบเวียดนามมีเสน่ห์ของไทยแท้ผสมผสาน เห็นไหมคะ ชามเบ้อเร่อเลย ทำไม่นาน ลองไปทำดูนะคะ สำหรับจานที่สองนะคะ อาหารเวียดนามเนี่ยจะใช้อาหารทะเลเยอะนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเขามีฝั่งทะเลเนี่ยที่ยาวทีเดียว lobster หรือว่ากุ้งเนี่ยนะคะก็เป็นอาหารหลักของเขาเหมือนกัน วันนี้เราจะทำกุ้งย่าง กุ้งแดง แดงมาจากไหนคะ นี่ค่ะ น้ำพริกแกงแดงของ Mae Ploy นะคะ เราจะนำเนยนะคะ แล้วก็กระเทียมเนี่ยซอเท่ลงไปในกระทะไฟอ่อนๆนะคะ ผสมผสานกับ เครื่องแกงแดงของเรา ซึ่งจะทำให้กุ้งของเราเนี่ยเป็นกุ้งแดงก่อนเราจะย่างนะคะ กลิ่นอายของรสชาติอาหารไทยเราก็จะไปอยู่ใน อาหารเวียดนามทันที จะใช้ประมาณครึ่งช้อนชาเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม กระเทียมเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่เราจะนำมาหยอดลงไปสักประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากันไฟไม่ต้องแรงจัดมากนะคะ ให้เนยมันละลายเป็นน้ำ ในขณะที่คุณผู้ชมซอเท่ตัวเนยอยู่เนี่ยนะคะ เราจะต้องเปิดเตาอบ จะเป็นเตาอบใหญ่หรือเตาอบเล็กก็ได้ แต่ว่าเปิดไว้บน grill grill ก็คือการเปิดข้างบน ไฟข้างบนเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ข้างล่างไม่ต้องเปิด เปิดเฉพาะข้างบนเพื่อจะ grill ก็คือเหมือนย่างเลย เมื่อกระเทียมแล้วก็เครื่องแกงนะคะ ลงไปซอเท่กับเนยได้ที่แล้ว ไม่ต้องนานนะคะ เราก็จะยกลงจากเตาทันที คุณผู้ชมก็นำมา ทาลงไปหรือว่าบรัชลงไปบนตัวกุ้งนะคะ ส่วนตรงมันกุ้งตรงหัวมันนะคะ คุณผู้ชมตัก เครื่องแกงนะคะ หยอดลงไปทั้งอย่างนี้เลย แล้วก็คนให้เข้ากับมันกุ้ง เดี๋ยวเวลามันสุกมันก็จะหอมมาก เสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะนำพาร์เมซานชีสมาโรย เข้าไปในหัวกุ้งที่มีมันเนี่ยค่ะ โรยที่ตัวกุ้งเล็กน้อยไม่ต้องเยอะ จากนั้นเราก็จะนำเข้าไปในเตาเลยนะคะ ไป grill กันเลย เตาของเราก็จะพร้อมแดงแล้ว เราจะยกนะคะ ตะแกรงเตาให้สูงขึ้นเพื่อให้กุ้งเนี่ยใกล้ความร้อนมากที่สุด ตั้งไฟไว้ประมาณนะคะ ห้า นาทีเท่านั้นเอง คุณผู้ชมเช็คดูดีๆ เดี๋ยวกุ้งมันก็จะเกรียมขึ้นมา ในขณะเดียวกันเราก็จะทำน้ำจิ้มนะคะ คุณผู้ชมก็จะนำเกลือป่นมาผสมกับน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำจิ้มไก่ มีแครอทหั่นฝอย แล้วก็หัวไชเท้าหั่นฝอยนะคะ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้น้ำจิ้มนะคะของกุ้งย่างแบบเวียดนาม มีเสน่ห์ของไทยๆแล้วคุณผู้ชมก็นำมาเตรียม ใส่ไปในชามนะคะ แล้วก็ เราจะจัดเรียงขนมจีนไว้ในจานเรียบร้อยเลยพร้อมที่จะเสิร์ฟกุ้งย่างทันที กุ้งห้านาทีเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม เราก็จะ ดึงออกจากเตา เห็นไหมคะ กริลออกมาสวยงามทีเดียวเชียว แค่นี้คุณผู้ชมก็ค่อยๆตักนะคะ จับมันนิดนึง แล้วก็วาง นำต้นหอมฝอย โรยนะคะ แค่นี้เป็นอันเสร็จคุณผู้ชมก็จะได้จานสวยงามเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งย่างนะคะ ซึ่งเป็นกุ้งแดง กุ้งแดงจากน้ำพริกแกงแดงค่ะ แล้วก็กริลหอมหวนด้วยชีสและกระเทียม สำหรับรับประทานกับขนมจีนแบบเวียดนามมีเสน่ห์ของไทยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะทำจัดงานเลี้ยงนะคะ สามารถจัดเป็นจาน individual แบบนี้เลย แล้วก็ให้กับแขก นะคะ ที่มารับประทานคนละเซตแบบนี้ก็จะสวยงามเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการสูตรนะคะ หรือว่าเมนูใดในรายการนะคะ ที่เรานำเสนอไปเขียนมาขอเราได้เลย ตามอีเมล address ข้างล่างนี้นะคะ แล้วเราจะส่งไปให้สำหรับวันนี้นะคะ เสน่ห์ไทยแท้ก็ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ